สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับนึกถึงรถไถดัดแปลงนึกถึงรถไถมือสองต้องพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับขวัญใจของเกษตรกร วันนี้ผมอยู่ที่บ้านเหล่าภาษาหมู่ที่1ไม่ใช่ดิหมู่ที่7ตำบล ขุนฝางอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถดัดแปลงอีกคันหนึ่งนะฮะคันนี้ผมคิด ได้เลยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้ว อาจจะเป็น คลิปหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับช่างหลายๆ คน หรือว่าเกษตรกรชาวนาที่มีพื้นฐานของการเป็นช่างอยู่แล้ว น่าจะเป็นแรงบันดาลใจอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่จะทำให้ท่านผู้ชมชมคลิปนี้แล้ว อาจจะ ไม่ไปสั่งละช่างนะ ถ้าไปสั่งช่างทำนี่โอ้โหราคาหลายหมื่น7-8 หมื่นทำเองก็ได้ไม่ถึงหมื่นนะหรืออาจจะ20,000หรือ30,000แค่นี้แต่ก็ยังถือว่ายังทำเองได้นะฮะแล้วการที่เราทำเองเราสามารถที่จะรู้ปัญหาของรถที่เราทำนะครับ เราจะแก้ไขปัญหาได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพา ทุกคนไปดูกันนะครับว่ารถไถดัดแปลงคันนี้ของที่นี่ที่ผมยืนอยู่ที่นี่จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ทางช่อง YouTube และเพจพรรธน์พลคนรากหญ้าทางเพจ Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ ทุกคนว่ารถคันนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ไป กันเลย นี่ครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรถไถดัดแปลงนะครับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ ของชาวนาไทยนะครับที่สามารถที่จะดัดแปลงจากรถเดี๋ยวดับเครื่องยนต์หน่อย เบาๆเสียงหน่อย นะฮะ ก็เป็นคนหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยอีกคนหนึ่งนะครับที่สามารถดัดแปลงรถไถจากเดินตามเนี่ยให้มาเป็นรถไถนั่งขับแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้งานแบบอเนกประสงค์นะครับก็ใช้ลาก เทรลเลอร์นะฮะใช้ลากเทรลเลอร์นี่ก็แบบ กระทัดรัดน่ารัก <laughs> เอาไว้ใส่ น้ำไป ให้ควายเนาะพี่เนาะ ก็ใส่น้ำไปลากไปให้ควายที่กลางนานะครับ นี่ก็เป็นยุค ถือว่าประหยัดนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในก่อน ผมบอกเลยว่านะครับว่าช่างแต่ละคนเนี่ยแนวคิดจะไม่เหมือนกันอย่างคันนี้นะครับ รบกวนชื่อช่างอะไรอย่างพี่
ช่างลองครับ
ช่างลอง
ช่างลองเราภาษา
อ๋อช่างลองเราภาษานะครับนนพี่แกไม่อยากออกกล้องนะเดี๋ยวแกก็จะดัง <laughs> ช่างลองนะครับเพราะว่าแถวบ้านผมนี่ก็จะพูดแบบภาษาอีกภาษาหนึ่งนะครับถ้า ยังไงผมเดี๋ยวผมจะเวลาผมจะสอบถามกับพี่เขาก็จะส่งอีกภาษานะครับอันนี้เป็นโครงรถไถนาเดินตาม ของกระทิงแดง2เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับก็เป็น รุ่นกระทิงแดงเพราะว่าแถวอุตรดิตถ์นี่ส่วนมากจะเป็นของโครงกระทิงแดงมาดูระบบเกียร์นะครับทุกคนนี่ระบบเกียร์กระทิงแดงรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่น2เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลัง ไอ้ตัวนี้ นี่คือลูกเตะนะครับนี่คือลูกเตะลูกเตะก็คืออยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเพียงแต่ว่า ช่างลอง เขาเอา ต่อตัวเนี้ยถอดไอ้ตัวเนี้ยจากเส้าเดิมเอามาติดตรงนี้นะครับ แต่จะไม่มีเบรกนะจะไม่มีเบรกเท้านะครับก็คือใช้มืออย่างเดียวก็คือก็เป็นตัวนี้ก็เป็นเพียงแค่ลูกเตะตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ลูกเตะตัวนี้ให้สายพานมันตึงนะฮะ อ๋อมีเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนั้นแต่มาดูระบบตรงนี้ก่อนเกียร์นะครับนี่แบบง่ายๆนะ แบบไทยทำแบบง่ายๆไม่ต้องไปลีลาอะไรมากมายนะครับเนี่ยก็ต่อตรงมาจากนู้นเลยข้างหลังนะครับ ไม่ต้องใช้ดอกจอกไม่ต้องใช้อะไรให้มันลีลามากมายนี่ฮะต่อตรงออกมาเลย ใช้เหล็กสี่หุน ใช้เหล็กสี่หุนดัดออกมาตามสภาพนะเวลาจะใส่เกียร์นั่งก็ตะกี้ผมเห็นสังเกตเห็นช่างแก ยกขึ้นยกลงนะฮะนั่นก็คือเวลายกขึ้นยกลงไอ้ตัวนี้มันก็จะบิดนะฮะตัวตูดนี่มันก็จะบิด ระบบตัวช่วยเลี้ยวอ๋อตัวช่วยเลี้ยวนี่ไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้ คันนี้ไม่มีระบบไฮดรอลิกนะฮะเอาไว้สำหรับลากจูงอย่างเดียว เครื่องนี้เป็นเครื่องET 115นะครับ ET 115เนี่ยท่านผู้ชมทำง่ายๆเองนะครับถ้าใครที่คิดจะทำเองนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ได้ยากเย็นนะสำหรับคนไทยนะฮะ ไอ้ตัวนี้เป็นสายพาน สองระบบนะฮะก็คือเอาสายพานตัวนี้ตัว จากเครื่องใช้เส้นเดียวนะครับจากเครื่องใช้เส้นเดียวก็มาปั่น ตัวกลาง จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะ ลดความสูงของสายพานนะครับถ้าเราทำแบบนี้นะถ้าปกติถ้าจะใช้ยาวตรงนี่ก็คือสายพานก็อยู่ประมาณนี้อาจจะเกะกะหรือว่าอันตรายต่อขาเพราะฉะนั้นช่างบางคนเขาก็จะใช้มูเล่เล็กมันเป็นตัวทดนะฮะเพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงสายพานให้มันสูงนะฮะ ก็เป็นแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับทุกคน สภาพออกมาตามที่เห็นนะฮะ วิธีการเชื่อมนะสำหรับช่าง ชาวนา หลายหลายคนที่คิดจะทำเองนะฮะก็ไม่ได้ยากนะฮะอย่างรถของช่างวองนะฮะก็คือ เดิมทีก็เป็น เขาเรียกว่าแชสซีเนาะแชสซีที่วางเครื่องก็ใช้เหล็กฉากนะฮะใช้เหล็กฉากเอามาเจาะรู3ตัว4ตัวน็อต เจาะรูแล้วก็ร้อยหากัน ทำยังไงก็ได้ให้มันแบบว่ามันคงทนไม่ให้มันไม่หักนะฮะแล้วก็ใช้งานได้จริงแค่นั้นเอง เหล็กคันหน้าก็ เป็นดุมรถปิกอัพทั่วไปนะครับ นี่เห็นไหม บางคนนี่น่าจะเป็นบางคนนี่น่าจะตีเองหรือว่าเอามาจากไหนไม่รู้นะ ฮะ ซื้อมาเป็นบางคนรถไถสำเร็จรูปเนาะ
มาเอามาเป็นครับ
คือไปหาที่เต็มร่างของเก่าอีกตัวเนาะ
บอกตามที่สัญญาเลยครับ2,600
อ๋อนี่เป็นของใหม่เลยนะ
ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นร้านนี่เป็นของใหม่นะครับร้านสีสง่าพาณิชย์ที่ในเมืองอุตรดิตถ์ นะ ซื้อมา 2,600 คือสรุปนี่หมดเสี่ยงไปจะได้ปี
มาถึงหมื่นนะครับ
บ่ถึงหมื่นเนาะ นี่แปลงเองบ่ถึงหมื่นเนาะโอ้โห เนี่ยช่างบอกว่าทำเองเนี่ยหมดไม่ถึงหมื่นนะครับ ไม่ถึงหมื่นนี่ก็คือลากจูงอย่างเดียวนะถ้าใครคิดที่จะเอาไปเป็น ผานไถก็มันก็จะ ประมาณเพิ่มอีกหมื่นกว่าบาทนะครับเพราะว่าเฉพาะชุดไฮดรอลิกนี่ก็เกือบหมื่นกว่าแล้วนะครับพร้อมสายก็หมื่นกว่าแล้วไหนจะผ่านไถอีกนะแต่อันนี้ก็ ใช้แบบนี้นะโอ้โหผมว่าคุ้มค่าเดียดีกว่าใช้ดีกว่าแบบใช้เดินตามนะครับ บางทีบางท่านที่เคยเห็นนะว่าเป็นรถสาลี่แบบนี้นะมีที่นั่งนะมีที่นั่งแบบนี้แล้วก็สาย แขนยาวๆมาเนี่ยเวลาเราจะเลี้ยวทีเนี่ย บางคนนี่ต้องกระโดดลงมาจากที่นั่งเลยนะ <laughs> แต่อันนี้ไม่ต้องกระโดดนะฮะหมุนพวงมาลัยอย่างเดียวนั่งผิวปากนั่งหมุนพวงมาลัยอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเป็นแนวคิดที่ดีแล้วก็ประหยัดงบประหยัดต้นทุนด้วยนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจก็ทำได้นะ แล้วช่างถ้าเกิดว่าเขาหันคิดไม่อยากให้แปลงให้นะครับก็
จะทำมีเวลาก็ได้อยู่ครับถ้ามีเวลาครับ
ถ้ามีเวลาก็ได้อยู่เนาะ
ส่วนมากเราจะซ่อมมอเตอร์ไซค์กับต่อซาเล้งเล็กผมก็ต่อซาเล้งนะเล็กเหลือแต่ต่อซาเล้งมาทำพวกหลังคา
นะ ก็คือส่วนมากอ่ะคนที่ทำ รถแบบนี้ก็คือซ่อมมอเตอร์ไซค์ต่อซาเล้งหรือว่าเป็นช่างเชื่อมเนาะ
ครับผม
เนี่ยทุกคนถ้าใครที่คิดว่าอยากจะทำอยากจะลองสอบถาม ช่างหว่องก็ได้นะช่างหว่องเนาะ ช่างลองช่างลองเหล่าปาสานะครับ นี่คือ บ้านเหล่าปาสานะพอดีผมเดินทางมาเห็นพอดีเลยก็เลยแวะมา ทักทายแวะมารีวิวให้กับ FC ได้หลาย ๆ ท่านได้รับชมกันนะครับเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับชาวนาหลาย ๆ คนหรือว่าช่างหลาย ๆ คนที่อยากจะทำเพื่อเป็นเขาเรียกเป็นรายได้เสริมให้กับตัวท่านเองนะครับ เพราะว่าบางทีรอซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ก็มันก็งานก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อยู่ว่างๆก็ทำเล่นบ้างทำอะไรเผื่อมีงานเข้าเยอะๆนะเพื่อเป็นรายได้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ทางช่อง YouTube และทางเพจ Facebook พรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อกับช่างหลองเราภาษาได้ที่หมายเลขเบอร์โทรเลยครับช่าง
086
086
208
208
96
96
88
9688 นะครับ เดี๋ยวหมายเลขโทรศัพท์ผมจะขึ้นไว้หน้าจอตลอดนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมพรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างลองต้องจากลาทุกคนไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
ครับ